อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจิ๋มพามาชมพี่ๆป สามทับหก โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้คุณครูจิ๋มสอนในเนื้อหาการไหว้มี สาม อย่างนะคะ หมายเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสามอ่ะมาชมกันว่าหมายเลขหนึ่งพี่ๆจะปฏิบัติอย่างไร และทายดูว่าหมายเลขหนึ่งเป็นการไหว้บุคคลอย่างไรบ้างนะคะ เตรียมประนมมือที่หน้าอก แล้วก็เตรียมก้มลงไปให้นิ้วโป้งนะคะ อยู่ระหว่างคิ้ว สาม สี่ จึ๊บ นิ่ง เยี่ยมมากค่ะ นี่คือหมายเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เงยหน้าขึ้น อ่า ระดับที่สองก็คือ ระดับนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วนะคะ พร้อมแล้วพี่ๆจะสาธิตให้ชมนะคะ อ่า อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ๆเขาด้วยนะ อ้าว พร้อมแล้ว สาม สี่ จึ๊บ นิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว ใช่ไหมเอ่ย อ้าว ดูพี่ ดูพี่ๆเขาทำนะคะ เดี๋ยวจะไลน์ไปดูทุกคนเลย อ่า นี่เลย เห็นไหมคะ อ่า คนที่เป็นตัวอย่างในวันนี้นะ อ่า คุณครูชื่นชมทุกคนเลยนะคะ ทำถูกต้องทั้งหมดเลย อ้าว เงยหน้าขึ้น และระดับที่สามนะคะ ระดับที่สามนี้เป็นระดับนิ้วชี้อยู่ตรงไหนคะ ระหว่างคิ้วนะคะ อ้าว ลองทำดู สาม สี่ ชึบ โค้งลงไปอีกนิดนึงดีไหมคะ อ่า นั่นแหละ เป็นวิธีการไหว้ที่ถูกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ อย่าลืมทำตามนะคะ อ้าว โอเค พร้อมแล้ว อ่า จบการไหว้แบบสามแบบเรียบร้อย อ่า พี่ๆขาตอบแบบแรกคืออะไรนะคะ เมื่อสักครู่ไหว้อะไรคะ
พระสงฆ์ครับ
พระสงฆ์เยี่ยมค่ะ แบบที่สองไหว้อะไรคะ โอ้โห ว้าว ไหว้ผู้ใหญ่ต้องทำแบบนี้นะคะ และสุดท้ายล่ะคะ ก่อนจบ YouTube บุคคลอ่า มีอะไรฝากบอกกับน้องๆในคลิปนี้ไหมคะ ให้ปฏิบัติแบบพี่ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ อ่า ไหนใครชื่นชอบตัวเองนะคะ ก็ดูใน YouTube นะคะ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ สวัสดีค่ะติดตามตัวเองในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย